ก่อนที่ Mario Kart จะครองโลก Squaresoft ก็เคยส่งมาสคอตน่ารักมาซิ่งซะจนคนเล่นจำไม่ลืม ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง Chocobo Racing Chocobo Racing วางจำหน่ายในปี 1999 บนเครื่อง PlayStation 1 โดยผู้พัฒนาไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือ Squaresoft หรือ Square Enix ในปัจจุบัน ทีมเดียวกันกับที่สร้าง Final Fantasy นั่นเองครับ เกมนี้เป็นแนว Kart Racing เหมือน Mario Kart แต่ความพิเศษก็คือมันนำเอาตัวละครจากซีรีส์ Final Fantasy มารวมกันอย่างน่ารักสุดๆ ในเกมคุณจะได้ควบคุม Chocobo และเพื่อนๆ ไฮไลท์ของเกมนี้ก็คือระบบ Magic Stone ที่เราผู้เล่นจะเล่นไปเรื่อยๆ แล้วมีไอเทม drop แล้วเราเก็บมาแล้วก็ยิงใส่ศัตรู นั่นแหละครับระบบ Magic Stone ไฮไลท์พิเศษก็คือเราสามารถอัปเกรดพวกไอเทมนี้ได้ ถ้าเราเก็บ Magic Stone อันเดิมซ้ำกัน มันจะกลายเป็นเวทมนต์ระดับ 2 หรือไม่ก็ 3 และเวลาเรายิงใส่ศัตรู มันก็จะทวีคูณ damage เข้าไป Chocobo Racing อาจจะไม่ได้ดังเปรี้ยงป้างเท่า Mario Kart แต่ความน่ารักบวกกับกลิ่นอายแฟนตาซีทำให้มันกลายเป็นของรักของแฟนเกมยุค PS1 และแม้จะผ่านมา 20 กว่าปีแล้ว หลายคนก็ยังเรียกร้องให้ Square Enix ทำภาคต่อ แต่จริงๆ แล้ว Chocobo Racing มีแผนจะทำภาค 2 ชื่อว่า Chocobo Racing 3D บน Nintendo 3DS แต่สุดท้ายก็ถูกยกเลิกแบบเงียบๆ แต่แฟนๆ ยังไม่หมดหวัง พอในปี 2022 Square Enix ตัดสินใจปลุกชีพเกมแข่งรถ นกเหลืองสุดน่ารัก กลับมาในชื่อใหม่ที่มีชื่อว่า Chocobo GP บน Nintendo Switch แต่กระแสตอบรับกลับไม่ปังเท่าที่ควร แม้จะกลับมาพร้อมกับกราฟิกสวยงาม ตัวละครเยอะ เพลงเพราะ แต่สิ่งที่ทำให้ Chocobo GP ถูกวิจารณ์อย่างหนักก็คือ ระบบ Micro Transaction ที่รุนแรงเกินไป ตัวเกมวางขายในราคาที่เอาเรื่องอยู่ แต่กลับมีระบบขาย Battle Pass บวกกับบางตัวละครต้องเติมเงินถึงจะปลดล็อกได้ เช่น คราวนั่นเอง ผู้เล่นเลยรู้สึกว่าเหมือนจ่าย 2 ต่อ และหลายคนเรียกเกมนี้ว่า Pay to Drive แล้ว สนามแข่งก็มีไม่มาก โหมดเกมก็ไม่ค่อยหลากหลาย และมีหลายระบบเหมือนยังไม่เสร็จ แม้ Square Enix จะสัญญาว่าจะอัปเดตเนื้อหาเพิ่มเติมเรื่อยๆ แต่คนเล่นก็เริ่มหายไปก่อนแล้ว เกมออนไลน์ของ Chocobo GP มีปัญหาเรื่อง lag และเจอคนซ้ำ บางคนเจอบอทซ้ำๆ เล่นแล้วก็เบื่อ กระแสจึงกลายเป็นว่า Chocobo GP สวยแต่รูป แต่จูบไม่หอม หลังจากถูกแฟนๆวิจารณ์อย่างหนัก Square Enix ตัดสินใจถอดระบบเติมเงินออกทั้งหมด และปรับเกมให้ผู้เล่นสามารถปลดล็อกได้ แบบไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม แต่มันอาจจะสายไปแล้ว เพราะว่าผู้เล่นนั้นได้หายไปแล้วนั่นเองจากเกมแข่งที่เคยสร้างรอยยิ้มในยุค PS1 สู่การพยายามฟื้นคืนชีพในยุค Nintendo Switch Chocobo GP คือตัวอย่างของเกมที่มีศักยภาพ แต่ล้มเพราะโมเดลธุรกิจที่ผิดพลาดและความเร่งรีบ บางทีบางความทรงจำอาจควรอยู่แค่ในวันวานเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับ Chocobo Racing เป็นเกมแข่งรถภาคแยกจาก Final Fantasy โดยตรง Chocobo Racing คือหนึ่งในเกม Spin-off ที่นำตัวละครจากซีรีส์ Final Fantasy มารวมไว้ในโลกของการแข่งรถ ซึ่งในยุคนั้นไม่ธรรมดาเลย เพราะเกมแนว Racing บวก Fantasy นั้นยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ต้นฉบับเคยถูกเสนอเป็นเกม RPG มาก่อน เดิมที Square วางแผนให้ Chocobo Racing เป็นเกมแนว RPG เต็มรูปแบบ แต่ภายหลังจึงเปลี่ยนมาเป็นแนว Racing เพราะต้องการตอบรับความนิยมของเกมแนวแข่งรถ เช่น Mario Kart ที่กำลังบูมในยุคนั้น